สวยไหมคะเพื่อน น้ำใสกิ๊ก กุ้งมังกรหลายหลายเด้อ เครฟิชหลายหลาย แต่ว่ามีแต่ลูกมัน นี่ค่ะ เอาทะเลใสๆมาให้ชม การสาไผสามันเลยเนาะ ใสใส ถ้าอากาศร้อนนี่สิลงเล่นอยู่ อันนี้ยังหนาวกะด้อ แต่ก็บ่หนาวปานใดดอกว่าพอทนได้ใส่เสื้อสามตัวหนึ่ง นี่ค่ะบรรยากาศท้องทะเลของออสเตรเลียมาให้ดู นะคะ อันนี้หม้องที่ว่ามีซอกหินหม้องซอกทรายก็มีจ้ะ แต่ว่าข้อยมักถ่ายหม้องที่ว่าเป็นแปลก มักซ้ำแบบหมู่ซี้นะ ใสใส ใสมาก สวยมาก ตกอันนี้ก็เป็นตาปิ้งเป็นตาปิ้งเด้ ตัวส่ำไก่ ตัวส่ำไก่บ้านเรานี่เป็นตาปิ้งดีขนาดเลยเป็นตาแซ่บเนาะ อย่ามาปิ้งเราได อินทิรานี่เห็น ของป่าของอันนี้บ่ได้เดะอินทิราสิอยากกินโลดจักเป็นแนวใดบุ สวยไหมคะใสดีไหมคะ ถ้าอากาศร้อนร้อนนี่ก็สิลงแช่อยู่ ขี้หินนะ มีหอยบ่ อุ้ยอินทิรากินหอยได้ หอยนี่นึ่งแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง นี่ได้แนวแล้วได้แนวแล้ว โอเคนะคะ หอยเลยอินทิราก็เก็บหอยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ได้แนวกินแล้ว